มาครับ สู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมทุกๆ 6 โมงเช้านะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่อัปเดต patch ใหม่เข้าไปทุกที ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมลงคลิป patch ใหม่ช้านะ เพราะว่าคลิป freefire เวลาอัดเนี่ย ผมต้องอัดล่วงหน้าประมาณ 2-3 คลิปนะครับ เพราะฉะนั้น patch ใหม่เนี่ยเราจะได้ดูหลังจากนี้แน่นอนนะครับ อาจจะอีกประมาณ 1 หรือ 2 คลิปนี่แหละนะฮะ มาวันนี้เราอยู่กับภารกิจปิดปืนเก็บตาในตอนที่ 34 กันแล้วนะครับ เราก็แหงนมองท้องฟ้าเหมือนเดิมเวลาโดด เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ แล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย นี่มันแม็ก7ที่ผมตามหานี่หว่าโอ้อยากเล่นมาตั้งหลายคลิป ในที่สุดกระโดดลงจนเจอ ผมปรบมือให้เลย คือช่วงท้ายของซีรีส์นี้นะครับ กว่าจะเจอปืนที่ไม่ได้เล่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากนะ หายากจัดๆกว่าจะเจอแต่ละกระบอก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดกันละกันนะครับ เฮ้ย มีเสียง ณรุชา หุยเจออีกกระบอกณรุชา GPT ชื่อเท่มาก เฮ้ย ว่าไงลิง ลิงจักจักหรือเปล่า ลิงจักจักรักก็รักจริงๆ วิ่งไปไหนอะ ของยังไม่พอหัวนายมานี่ มีกระสุนจะให้ ไอ้ มอโค สวัสดีครับ อุ๊ย สวัสดีลอลิงด้วยนะครับ น้องโค้ด น้องโค้ดมากับโมโคหรือเปล่า มาพร้อมๆกันเลยนะ แต่น่าจะคนละตี้ ไม่ต้องคาน เดี๋ยวพี่ส่งไปหวันเอง เจ๊เจ๊เกาะ3ตัวหนึ่ง ลงมาก็อุดหนุนร้านเจ๊เลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะที่ลงคลิปปิดตาเก็บปืนช้าเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เนื่องจากปืนเนี่ยมันเริ่มหายากนะ เอาจริงตอนนี้ที่เหลือที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกิน 3 กระบอกนะครับ ที่พอนึกออกก็มี SKS อ่ะที่ยังไม่เจอในซีรีส์นี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าจะปิดตาโดดลงมาให้เจอ SKS นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดไลค์กันครบ 10,000 ไลค์แล้วคลิปยังไม่มาเนี่ย ก็จงรู้ไว้ว่าผมยังหาปืนไม่เจอนะฮะ <laughs> เรื่องจริงไม่ได้ติงนังนะจ๊ะ อุ๊ยเมื่อกี้ในกล่องมี SKS ด้วยนะ แต่มันไม่ได้ไง คือถ้าโดดลงมาแล้วเราเดินไปที่กล่องเนี่ยมันก็จะผิดกติกานะครับ มันต้องให้เจอ SKS ที่ drop อยู่บนพื้นนะฮะ ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม 48.7% ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง 9 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ อ่ะวันนี้อย่างน้อยนะครับมองโลกในแง่ดีเราก็ได้ปืนแม็ก7ที่ยังไม่เคยจับนะครับที่เล่นซีรีส์นี้มาก็33ปืนนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นแม็ก7ในซีรีส์ปิดตาเก็บปืนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดนะครับผมจะไม่ตายไวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้บูย่าหรือเปล่าเอาเป็นว่าอย่างต่ำๆเนี่ยเราต้องเอาปืนไปยิงให้ได้สักประมาณ10คนก็เป็นตัวเลขที่กำลังดีเนาะไม่เยอะไม่น้อยเกินไปก็ถือว่าได้เล่นละกัน มาระหว่างนี้วิ่งว่างๆนะครับไม่ได้ดูคำคมทางบ้านมาหลายวันเรามาดูคำแรกจากน้องคอมเมนต์ดีกว่าน้องคอมเมนต์เป็นยังไง น้องคอมเมนต์แรกนะครับจากน้อง pxnipxk.y คำคมค่ะพี่พศถึงเราจะไม่งามบาดตาแต่ก็ปากหมาบาดใจ <laughs> อันนี้สรุปดีหรือไม่ดีเนี่ย สรุปไม่งามด้วยปากหมาด้วยนะก็อาจจะเป็นสไตล์แบบน่ารักกวนๆติ๊งตองงิงหงองเงี้ยว เดี๋ยวมาดูที่บีมาซักิกันต่อนะครับวันก่อนเราเพิ่งมาเล่นสงกรานต์ไปแล้วมีคนวิ่งข้างหน้าผมค่อยๆเบาเบาน้องเบาน้องพี่มาแล้ว ยืนนิ่งเหรอน้องวิว วิว4ซะด้วย ไม่ใช่วิว1ไม่ใช่วิว2ไม่ใช่วิว3แต่ว่าเป็นวิว4ไปต่อดีฝ่าทั้งเมืองมีคนเดียวเนี่ย วันนี้มากับแมคลาเรนทองนะครับเป็นแมคลาเรนติดสติกเกอร์นะ เคลือบสีทองยังไม่ได้แจ้งขนส่งนะครับว่าเปลี่ยนสีรถมาคุณตำรวจอาจจะโบกเอาได้ มาดูคำคมที่2นะครับจากน้อง user vx7qz3muct คำคมครับพี่พศความรักก็เหมือนชาไข่มุกทั้งเจ็บทั้งจุกเพราะไข่มุกติดคอ <laughs> แม่เขาจะเปรียบเทียบนะกินดีๆสิไข่มุกติดคอนี่อันตรายอยู่นะครับเดี๋ยวหายใจไม่ออก เฮ้ยข้างหน้ามีสัญลักษณ์ความหวังหมู่บ้านกำลังเดินต๊อกต่อย มาทำอะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม ยืนงงเหรอเรา เสยไปหนึ่งทีติดกำแพง อุ้ยสู้เหรอฮะ สู้เหรอ ความหวังหมู่บ้านนี่ก็คือสุดใจซะจริงเชียว เฮ้ยแต่คนนี้เขาไม่ได้กำลังชุบเพื่อนอยู่แต่ว่าทำไมถึงขึ้นสัญลักษณ์นี้ครับปกติมันต้องขึ้นตอนชุบไม่ใช่หรอหรือยังไงหรือผมพลาดอะไรไป น้องเขากำลังหาทางเอาชีวิตรอดนะโดนอัดติดกำแพงไปไปสู่ที่ชอบที่ชอบเลยจังหวะนี้ แล้วดูแมคลาเรน ควันขึ้นเลยเพิ่งจะขับได้แป๊บเดียว ชีวิตจริงกี่ล้านครับคันนี้น่าจะหลายล้านอยู่นะร้านแรกไม่ขายไงต้องไปซื้อร้านที่2ร้านที่3อะไรของผมอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบิ๊กฟุตดีกว่านะครับมาจะได้ถึกๆหน่อยสายซิ่งมาต้องคันนี้เลยงั้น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  เฮ้ย และข้างหน้ามีไอวอลแปลว่ามันต้องมีคนแล้ววิ่งกลางทุ่งแบบนี้เสื้อม่วง ร่วงแน่นอน <laughs> อุ้ยเป้าไว้ล็อก นี่แน่มันต้องซ้ำ น้อง D2Y วิ่งท้าทายอำนาจล้อรถบิ๊กฟุตเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย เพิ่งยิงกับใครมาละเราฮะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะจ๊ะ เฮ้ย แล้วลูกศรขึ้นตรงชอช่าง หรือว่าจะเป็นแก๊งที่ยิงกับน้องเมื่อกี้หรือเปล่า คือถ้ามีลูกศรแดงขึ้นเนี่ย แปลว่าตรงนั้นจะต้องมีอย่างต่ำ2คนนะครับ เขาต้องยิงกันเองไง คงไม่มีใครแบบอยู่คนเดียวแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าเล่นหรอกใช่ไหม แบบกระสุนเหลือแล้วยิงขึ้นฟ้าอะไรอย่างงี้ หรือว่ามี <laughs> อาจจะมีก็เป็นได้นะ เฮ้ย นี่ไงได้ยินเสียงมือ sniper เหรอ แอบต้นไม้ใช่ไหม เสยไปหนึ่งที อุ๊ยพลาด โอ้เบาเบาน้อง เบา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  ซ้ายมาขวามีเฉย ขออนุญาตจอดก่อน ยิงไม่เกรงใจบิ๊กฟุตเลย มาพร้อมกันหนอ ประกอบได้ปูด ไปหนึ่งน้อง ไปสองน้อง มาสองสยองขวัญเลย ใช่มุ้ย มาสองหรือมาสี่ จังหวะนี้เริ่มหลอน น่าจะหมดแล้วแหละ เพราะถ้ามาสี่เขาคงโถมผมมาแล้ว ไม่น่ารอด ไปดูตี้เดียวกับน้องเสื้อม่วงเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ แม่ยิงไปก็ลุ้นไปนะครับ ปืนแม็ก7คือมันเป็นลูกซองที่ยิงชุดเดียวไม่ตายอ่ะ ต้องมีซ้ำก๊อก2ผมว่ามันพอๆกับพวกปืนลูดนะ พวก UMP MP40 อะไรพวกนี้เอามายิงสูสีกับแม็ก7เลยนะครับ ต้องกดค้างสักระยะหนึ่งถึงจะล่วง เราล่วงนะไม่ใช่เขาล่วง ไปต่อดีฟ้า ตอนนี้ได้มา8คิวแล้วนะครับ เป้าหมายเราก็คือ10คิว เพราะฉะนั้นอีก2คนเท่านั้น ผมก็จะสบายใจแล้ว แต่ไม่ได้ ถึงเราจะยิงได้10คน เราก็ต้องพยายามเอาบูย่ามาให้ได้นะฮะ
Okay.
เฮ้ย มีเสียงเด็กแว้น เดี๋ยวขออนุญาตช้อปปิ้งก่อน ซื้อกระสุนลูกซองตุนก่อนนะครับ ปืนนี้มันใช้กระสุนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะยิงตายหลายลูกจัด เอาแล้วขับรถไปไหนแล้ว เฮ้ย ตรงนู้นมีจุดแดง ตรงโรงงาน ไปดีกว่า ผมคิดว่าไอ้คนเมื่อกี้เขาจะจอดรถแล้วมาซื้อของร้านเจนะ ที่ไหนได้ขับเลยไป เดี๋ยวแวะไปดูทัวร์โรงงานก่อน มีหนึ่งจุดเมื่อกี้ อ๋อ เขาก็คือคนขับรถเมื่อกี้หรอ โห ตุกตุกซิ่งซะด้วย เอ้า แล้วจอดทำไมครับน่ะ ลงไปรับผู้โดยสารหรือเปล่า มีใบขับขี่ไหมอะเรา เอ้า แล้วขับไปต่อเหรอ เฮ้ยแต่ไม่ได้เอาตุกๆไปแล้วเอารถอะไรไปอ่ะ โอ้โห มันเปลี่ยนรถจี๊ป แบบนี้ก็มีด้วยเฮ้ย ซ้ายก็มาเป็นตีดีกว่าบนก็มี นั่งส่องอะไรอ่ะ <laughs> ส่องไป พี่ไปก่อนแล้วกันน้องเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรถก่อนดีกว่าคันนี้รู้สึกจะโดนยิงไปชุดหนึ่งเลือดไม่เต็มนี่มันต้องถอยคันใหม่ไปเลยน้องงั้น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  โอ้ยเบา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  ยิงอะไรฮะคนจะเข้าวง เอาใช่ไหมเรา ไอ้คันเมื่อกี้นี่หว่า เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> วันตึงจัดตึงจริง ล้มดังตึงเนี่ยแหละ ทำไมไม่ขับรถเข้าวงไปหึ มาตั้งไอวอลยิงกับไอแก๊งโรงงานอยู่ใช่ไหม ไปดิฝ่าอยู่นานเดี๋ยวบ้านไป เฮ้ย และนั่นน้องโมโคคนเมื่อกี้นี่หว่ายังไม่ไปไหนอีกเหรอ ทำอะไรอ่ะ ไม่ขับรถด้วยอ๋ออยากวิ่งใช่ไหม อ่ะจัดให้นี่พี่มีของฝาก วิว4อีกแล้วเหรอไม่ใช่วิว1วิว2วิว3แต่เขาคือวิว4 <laughs> น้องก็ดูมึนๆนะ น่าจะเพิ่งหัดเล่นแน่นอนทรงนี้ ไม่เป็นไรสู้ๆนะสมัยก่อนพี่ก็เป็นไอถือปืนวิ่งเนี่ย เป็นอาการช่วงแรกที่ทุกคนต้องเจอนะครับแต่อนาคตนี่ pro player แน่นอนคนนี้ผมบอกเลย ไปเข้าวงกันนะครับตอนนี้เราได้มาแล้ว10 kill เฮ้ยครบเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แล้วนี่หว่าเพราะฉะนั้นที่เหลือนี่ก็คือกำไรแล้วใช่ไหม และใครก็มาขับรถจี๊ปซิ่ง มาดิน้องกระเด็นไปเด ดูด้วยรถใครใหญ่กว่า และตัวซ้ายนี่เล่นอะไร มาแอบหลอยเหรอฮะ ก็มาดิคะ เปิดก่อน1ชุด เปิดก่อน2ชุด เปิดให้สุดแล้วหยุดที่นอน เฮ้ย มีคนนี่ไอคนนี้สเต็ปแรงแกนแน่นอนนี่จะลากหัวด้วย ยิงหมดหรือยังรันโมโย และไอ้ที่ขับรถไม่เลิกเลย จะแว้นยันจบเกมเลยใช่ไหม ขับไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย เฮ้ย อ้าว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ตายเฉย โอ้พระสงฆ์ลูกซองแพ้กอซ่าดึงหัว ไปยิงโมโคไว้เยอะ โดนโมโคยิงตายบ้าง โอ้ชีวิต และไม่เข้าวงอ่ะน้อง วงเจ็บนะเนี่ย ยังไง ตายวงนะ อ๋อ วิ่งมาชุบเพื่อน แล้วก็ยอมตายวง เข้าทันไหมน่ะ อุแบะ ไปแล้ววิ่ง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  เดี๋ยวตายวง น้องฝนกับน้องคาย อันนี้คือแก๊งที่อยู่คนละตี้กับไอ้แก๊งที่ผมบวกเมื่อกี้ด้วยนะครับ มีการวิ่งกลับมาชุบเพื่อน เอาเรียบร้อย โดนอีกแก๊งเปิด ตายไหมน่ะ ไม่รอด เหลือคำหาตังคนเดียว ตรงนี้3ตี้นะเนี่ย โอ้ดีแล้วที่ผมตายก่อน ถ้าอยู่ต่อเนี่ยอาจจะไม่รอด และคำหาตังมาบน หลังคาทำไมเนี่ย เพื่อนอุตส่าห์ฟาร์มหมอกออกไปชุบ ไอคนโดนชุบไม่อยู่ซะงั้น ตายฟรีเลย เรียบร้อย bye bye คำหาตัง จบที่เท่าไหร่ครับนี่ วันนี้ ที่4หรือเปล่า โอ้ที่5นานๆจะได้ที่5บ้างนะครับ ก็ดีเหมือนกันแบ่งๆกันที่1ก็จบไปแล้วนะครับ ปิดตาเก็บปืนในตอนที่ 34 วันนี้ก็สุ่มได้ปืนแม็ก 7 นะครับ เป็นลูกซองที่ยิงเบาที่สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะ และตอนท้ายเนี่ยก็พลาดไปแบบน่าเสียดายเลย เพราะว่าไปโดนจังหวะจ้าเอ๋โผล่มาไม่ทันตั้งตัวนะครับ พยายามยิงสู้แล้วแต่ว่าโดนกอซ่าลากหัวเข้าไปล่วงเลยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ช่วยกันกดให้ครบ 10,000 ไลค์ แล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะเจอปืนอะไรในปิดตาเก็บปืนตอนที่ 35 นะครับ Let's go.